CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับพี่ปิ้นครับ
วันนี้เราอยู่กับโปเกมอน Deck Battle ครับผมเมกาดีเพิ่งออกมาแน่พี่ปิ๊นเรียกพี่นุ๊กมาเล่น
ใช่ ใช่พี่ปิ้นเอา
ตัวหน้ากล่อง
deck นี้มาเล่นครับ
ก็คือ deck มันอยู่ฝั่งนี้ก็ของพี่นุ๊กไง
นี่ไง
อ่า
เมกาไคริว
โอเค ยอมก็ได้
เมกาไคริวครับตัวหน้าบล็อกของเมกาดรีม
เมกาไคริว
ex เลย
นี่เลยพี่นุ๊กก็ตัวหน้าบล็อกเหมือนกัน
อ่า
นี่ว่าบล็อกราชันเมืองกาญ มากับลิซาดอนหน้าบล็อกที่แล้ว
มังกรปะทะมังกร
ใช่แล้ว
เพราะอันนี้เป็นมังกรจริงๆ
ใช่
อันนี้เป็นมังกรปลอมๆ
<laughs> โตโตมาเป็นมังกรได้
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าเมกาไคริวเลยครับ
ครับผม
ที่เป็นหน้ากล่องเลยเก่งขนาดไหน เล่นยังไง
อ่าฮะ
ปาลุย
มา
เอาละครับพี่นุ๊กหัวหรือก้อย
ก้อยครับผม
หางพิกาจู
หาพิกาจู
ออกหัว พี่ปิ้นขอเริ่มหลัง
เฮ้ย ขอได้ไหม เริ่ม battle โยมาบารุ
คิจิคิกิสึ
พี่นุกเริ่มก่อนเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้ item ใบแรกเลยครับโปฟินมิตรภาพ
ครับ
เลือกโปเกมอน เอช พี ไม่เกินเจ็ดสิบสองใบวางบน bench ได้เลย ชุบเลือกเป็นฮิโตะคังเงะกับป๊อปโปะครับ
ครับใกล้แล้วนะเด็กนี้
ใกล้จะ
ใกล้จะกลายเป็นเมกาล้วน
<laughs> ใช่
เพราะเทราหาย
โอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรนะเมกาเอ็กมีเมกาวายด้วยนะตอนเนี้ย
เออใช่เดี๋ยวมีเมกาวายด้วยอ่ะโหดมากง่วงเลย
อย่างเก่งเลย
บ้านเราต้องรอดูว่าจะมาอย่างไง
เอ้ยมันไม่ต้องติดพลังงานก็ได้นะลักษณะเนี้ย ผ่านเลย
โอเคครับคอนเทนต์มินจบการ์ดหนึ่งใบ
ได้เลย
เอ่อผมใช้การ์ด support เลยครับ
ครับ
เปปเปอร์
ได้เลย
หาหนึ่ง item หนึ่ง item ติดโปเกมอนขึ้นมือครับ
ครับ
machine ท่าต่อสู้ Evolution ครับกับ
อุ้ยโตเลย
Precious Carry
ว้าว
เนี่ยทีเดียว
โอ้ยเดี๋ยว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 นะโอ้ยเปเปอร์ใบเดียวอีกนะ
ผมใช้ Precious Carry เลยครับ บอกว่า
ได้เลยครับ
เลือกโปเกมอนพื้นฐานครับ กี่ตัวก็ได้ จากในสำรับลงเม็ดเลย
ได้เลย
เอสเปคสุดโหด
โหดจริง ถ้าไม่ติดไพ่อะ
ใช่ครับ ปกติติดไฟตลอดงงเหมือนกัน ถูกหรือเปล่า <laughs> เลือกเป็นมินิริวมินิริว ชิบิชิระสึชิบิชิระสึ
ครับ
แล้วก็ชาลีทัตสึนี่
เอ้ย
<laughs>
ใช้ได้
เอ่อเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตัด
ได้เลยครับ
ครับผมแปะนี่เลย machine ท่าต่อสู้ Evolution ครับ
ได้ครับ
แปะลูกโป่งให้ชาลีทัตสึด้วย
โอเค
แล้วก็ติดพลังงานครับ
ครับ
อ่าจากนั้นพี่มิ้นโจมตีเลยครับ ด้วยท่า Evolution
ครับผม อืม
โปเกมอนที่ติด item ทีนี้จะได้ท่าตีครับเลือกโปเกมอนบน
ครับ
bench สองตัว เลือกโปเกมอนวิวัฒนาการจากสองตัวนั้นจากในสำรับมาวิวัฒนาการเลย เลือกสองตัวนี้เลย
ครับผม
มินิริวสองตัว โตเป็นฮาคุริวสองตัวเลยครับ
ได้เลยครับ
จบเลยครับ machine ท่าต่อสู้จะถูกส่งลงกองทิ้งผ่านเลย
ได้เลย เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืมลักษณะนี้น่าจะไปเร็วไม่ได้แล้วนะ เปปเปอร์ครับผม support น่าคุ้นๆ
ครับ
เหมือนกันเลย
อย่าเพิ่งเร็วเลย
เลือกเป็นชึบ
แผ่นเขียวหรือเปล่า
<laughs> น่าจะใช่แหละ เลือกเป็น machine ท่าต่อสู้ Evolution
ครับ
กับ ลูกอมประหลาดครับ ชึบขึ้นมือ
อ่า
ใช้ลูกอมประหลาดเลย
ครับ
สามารถวิวัฒนาการโปเกมอนพื้นฐานเป็นโปเกมอนร่างสองได้เลย นี่แน่ พี จี เอ เอ็กซ์ ครับ จึ๊บจึ๊บดังนั้นก็
แย่ละ
พี จี เอ เอ็กซ์ ใช้ความสามารถมักเสิร์ชหาการ์ดที่ชอบหนึ่งใบ
ครับ
แสดงให้ฝั่งตรงข้ามเออไม่ต้องแสดงสิ หาการ์ดที่ชอบหนึ่งใบ เอาขึ้นมือ
แสดงให้ผมดูก็ได้นะ
ไม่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 ได้ใจดีขนาดนั้นนะ เลือกเป็นโปฟิน เอ้ยไม่ใช่ เลือกเป็นการ์ดหนึ่งใบ
อ่ะอันนี้โชว์แล้วล่ะอ่ะ โชว์อยู่ดี
ใช้เลยครับโปฟินมิตรภาพ เลือกโปเกมอนพื้นฐานสองตัวฮิโตะคาเงะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮิโตะคาเงะกับกับ โยมาวารุ
โอ้
ตัวหน้าน่าจะจากไปก่อนที่จะได้ระเบิดใครอะนะ
จริงหรือเปล่า
จริง
หมายถึงของผมว่าจริงหรือเปล่า
<laughs> ติดพลังงานจากมือให้กับโยมาวารุครับ
ครับ
นะติดเทชินถ้าต่อสู้ Evolution
ครับ
ให้กับโยมาวารุ วิวัฒนาการลิซาโด
โอ้โหแล้วโตคู่นี้
ใช่ และโจมตีโดยท่าต่อสู้ Evolution ครับ เลือกฮิโตะคาเงะกับโยมาวารุ
เกินเกิน
วิวัฒนาการ
โอ้แย่แล้วทุกคน
บอมโดนเน่
แล้วเราสู้ไงนะ เข้าทางผมจัว
ได้เลย
วิวัฒนาการชิบิชิระสึเป็นชีบิบิวเลยครับ
เฮ้ยอะไรยังไม่ได้หาอะไรเลยนะ
ใช่มีอยู่แล้วไงครับแต่ไม่มีนะไม่มีพลังงาน แต่ถ้าผมจะการ support เลยครับ
ครับ
ปณิธานของลิเลีย
ครับ
อ่าเก็บการ์ดบนมือเข้า deck และสับครับ
โอ้โหแปดใบ
จากนั้นถ้าไพ่เป็นหกพอดีจะจั่วแปดใบ
โอเค
จากจั่วหก
ลืมลืม
ฮึบ สุดยอดนะครับคุณผู้ชม
ได้ไห
ไม่มีเลย
<laughs>
สักนิด แย่แล้ว
ปล่อยมาก่อนไหม เอาชาลีทักสื่อมาใช้ก่อน
อ่ะ
อุ้ย โตกันเต็มไปหมด เพื่ออะไรนะ
หรือผมทำแบบนั้นไปเลยนะมันจะเท่นะ
เฮ้ย ทำอะไร
ผมแปะ Battle Colosseum อย่าระเบิดระเบิด
อ่า
bench ผม
เฮ้ย ผมระเบิดหน้าอยู่แล้ว <laughs> ลักษณะนี้ ตัวน่าจะใหญ่
เออวะเราโตครบหมดแล้วเราไม่ต้อง search แล้วนี่หว่าเราทำเลยไหม
เฮ้ย ทำอะไร อันนี้ก็คือเขิมเหลือเกิน
ไม่คือผม ผมไม่มีพลังงานทุกคน
อ่า แต่ว่าถ้าเกิดพี่พี่พี่ปิ้นตัวตัวใหญ่มา พี่ปิ้นก็ผลักตัวอื่นขึ้นมาได้ไง เออเฮ้ยมันมันทำได้อ่ะ
ผม ผมผมอยากผลักแต่
นี่ไงพี่ปิ้นถอดพลังงาน
ผลัก
เอาชาลีทัตสึขึ้นมา พี่ปิ้นได้ support หนึ่งใบ
ใช่
แล้วพี่ปิ้นก็ชาร์จจี้ใส่ พี่ปิ้นก็หาโปเกมอนได้เลย
ใช่ผมอยากทำแบบนั้นแหละผมกำลังคิดอยู่อ่ะผมวิวัฒนาการ
ก็ทำไมมันเป็นตัวนั้นอ่ะ
<laughs>
<laughs> เอาตีด้วย เหลือเชื่อ
มันมันเหมือนกันมันเหมือนกันอ่า
ใช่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 
วิวัฒนาการตัวนี้จากนั้นพี่ปิ้นหนี
ไปแล้ว
ต้องหนีไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีจี้ในหลุม
นิกตา
อ่าเอาชาลีทัศสึขึ้นไปครับ
ครับ
จากนั้นใช้ความสามารถเลย
ครับ
ดึงดูดลูกค้าครับ
ได้เลย
ดู top deck หกใบ เอา support หนึ่งใบที่เจอขึ้นมือ
ได้เลย
เจอเป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์
โอ้โหเมื่อกี้จบมือเป็นแปดรุ่นทิ้งหมดอ่ะ โหดเกิน
เดี๋ยวค่อยตัดเลย
ได้เลย
ผมใช้ความสามารถ
ครับ
Electric Dynamo ครับอ่าใช้ได้หนึ่งครั้งต่อเทิร์นครับเอาพลังงานแบบ
ครับ ครับ พลังงานไฟฟ้าจากกองทิ้งติดที่โปเกมอนบนเบนซ์หนึ่งตัว
มาผมเลยคิดว่าผมจะแปะตรงนี้ทำไมในเมื่อผมโบตัวนี้
อ่าหาหาโปเกมอนเนี่ย
ผมไม่ผม ผมไม่รู้จะ search อะไรแล้วอ่ะมัน
นะ
มันโตทุกตัวแล้ว
เออส่วนตัวเองมาโตไงวุ้ยา
อ่ะ Electric Dynamo ครับบอกว่าใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราครับเอาพลังงานไฟฟ้าจากกองทิ้งติดหนึ่งตัวบน
ครับ
bench แปะให้ฮาคูริวตัวนี้
อ่า
จากนั้นใช้ความสามารถเลยครับการชี้นำแห่งวิวัฒนาการครับบอกว่าถ้าโปเกมอนนี้มีพลังงานติดดูใช้ได้หนึ่งครั้งครับ search ร่างโบหนึ่งตัวขึ้นมือ
ครับ ครับ ได้เลย
search เป็นไคริวเมกาอีกตัว <laughs> เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลยแป๊บเดียวโตทั้งบอร์ดแต่ไม่มีจี้ งงเหมือนกัน
<laughs> ได้อย่างได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะ
อ่ะผมโตไปเลยผมไม่รู้จะ search อะไรแล้วผมโตทุกตัวแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
อ่าจากนั้นผมผ่าน
<laughs> ที่หัวเราะนี่คือ <coughs> เอาแล้วครับท่านผู้ชมมันควรจะหมดสภาพไม่ใช่เหรอตัวเนี้ย แย่แล้ว damage ไม่ถึงได้ใบนี
ใช่ผม ผม้ ผมก็อยากตีครับ
เอามาทำไมเนี่ยชาลีทัตสึเนี่ย <laughs> เออมักเสิร์ฟลักษณะนี้จะต้องนันจะโม่นะ
มีสองตัวกดสองที <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้
<laughs> ว่าอยู่บนขึ้นบนลงนะ
กด
อ่ะพี่นุกวางห้างในเมืองก่อนเอาโคลอสเซียมออกไปก่อนหลังจากนั้น
เสียใจมาก
นันจะโม่เปลี่ยนมือใหม่ได้เลย บ๊ายบาย
<laughs> ทำไมทำแบบนี
ขอระเบิดก่อนพี่นุกเลือกเป้าไม่ได้อ่ะพี่นุกก็เก็บ
้
การ์ดในบนมือกลับไปใต้กองทั้งสองฝ่ายครับผมจั่วตามให้ที่เหลืออยู่จั่วกันคนละหกใบเลยตรงนี้
ใช่ครับ
ปึ๊บโอ้โห มากันทุกคนเลือกเป้าไม่ได้แล้ว
รับไปปลาซูชิอร่อยนะตัวนี้กินแล้วจะอิ่มท้อง
นั่นน่ะสิ ไม่มีลูกอมประหลาด แปลว่าต้องถอดจี้หนีสินะไม่เป็นไร ลิซาดอนวิวัฒนาการความสามารถปกครองแดนชำระล้าง
ครับ
เมื่อนำโปเกมอนนี้วิวัฒนาการจากมือครับผมเลือกพลังงานไฟสูงสุดสามใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราหนึ่งสองสามติดที่โปเกมอนฝ่ายเราตามชอบ
ครับ
ยกติดอย่างนี้เลยหนึ่งสองสาม
ยังไม่ได้มักเสิร์ชด้วย
ยังไม่ได้มักเสิร์ชกำลังคิดอยู่ว่ามันต้องชกแบบรุนแรง ระเบิดใส่ชาลีทัตสึเนี่ย
ใจร้ายสุดอ่ะผมบอกเลย
มา ขอดูหน่อย
เฮ้ย
มักเสิร์ชเลือกการที่ชอบหนึ่งใบอ้าว <laughs> พี่นุกแก้ข่าว <laughs> ไม่มีโยนัว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา
อ้าวใบที่ชอบไม่อยู่ให้เราเลือกซะแล้ว
อ้าว อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา งั้นไม่เป็นไร เราเลียวก็ได้ ในเมื่อไม่มีโยนัวแล้วแล้วก็ อุ้ยเลือกการที่ชอบหนึ่งใบครับ
อ่ะผมรู้ละ ไม่ใช่ชาลีละที่จะโดน อ่ะพี่เอาไปเลย
แม่ pro player ก็รู้ใจกันนะ
เออ เลยได้เชื่อ
อึ๊บอ่ะซามาโยรุครับผมใช้ความสามารถระเบิดต้องสาบสั่งหมดสภาพตัวเองครับผมวางห้าตัวนับ damage ใส่โปเกมอนฝั่งตรงข้ามตัวที่มีพลังงานวางไปก่อนเลยห้าห้าเม็ดนะ
ผมได้การ์ดมาหนึ่งใบ
ครับผมจากนั้นไพพินจะเหลือห้าใบครับผมพี่นุกใช้ Counter Catcher พี่นุกจะสามารถเลือกโปเกมอนฝั่งตรงข้ามขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ได้ใช่ถูกต้องครับ ตามพลังงานหนีเว็บ นี่
ทำไมมันกลายเป็นภาพนี้ล่ะมันไม่ควรจะเป็นภาพนี้หรือเปล่า
อ่า เนื่องจากตัวนั้นต่อยสามสามแล้วพี่นุกไม่น่าตีถึงไปเลยเพื่อน
อุ้ย
ไปเลยเพื่อนได้เลยในนี้ก็โจมตีครับผม Burning Dark พี่ปิ้นเก็บไปหนึ่งไพ่ร้อยแปดสิบบวกกับหนึ่งไพ่ที่พี่ปิ้นหยิบไปสามสิบครับผมสองร้อยสิบ damage โจมตี
หมดสภาพครับ
ในการรางวัลสองใบก็คือยังยังไม่ใช่นะ
ผมเอานี่ขึ้นไปเลย
<laughs> ยัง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 ไม่ใช่
เขาจะจัว
ได้เลย
ผมใช้นี่เลยครับภาชนะผืนปัตภีครับ
ได้เลยครับ
ทิ้งการ์ดไปมือหนึ่งใบ
ครับ
หาพลังงานสองใบขึ้นมือ
ได้เลย
เอาพลังงานน้ำหนึ่งใบพอ
ได้เลย
ผมอยากได้พลังงานน้ำสองใบผมต้องทำยังไงนะ
<laughs> พลังงานน้ำสองใบ
เฮ้ยพลังงานไฟฟ้าสองใบเพราะผมไม่อยากเอาตัวนี้ขึ้นไปมันเจ็บ
<laughs> วางยา
ตัวนี้เอาตัวนี้แหละเอาเฮ้ยใช่ปะวะ
เฮ้ย ตายละ
ปึ๊กยิบปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เออว่ะ ปึ๊กปึ๊กคิดแป๊บหนึ่งนะ
<laughs> ได้เลย
ปึ๊บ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 อ๋อผมน็อกโน่นปึ้งเปี้ยงโป้ง
ว่าเออ ใช่ครับเป็นภาพนั้นแหละ
แต่ว่าเรา
เนี่ยนี่ยุคของยุคของก็อดซิลล่ายุคของสัตว์ใหญ่
เฮ้ยผมใช้ห้างในเมืองก่อน
ได้เลย
หา item ติด
โอ้ยเกล็ดมังกรตลกเลยนะโอ้โหกรีด
ไม่ <laughs> ได้ใส่
กรีดเลยนะ ชุดก่อนนะ
item ติด
ชุดก่อนหนาเตอะขึ้นมาพี่กรีดเลย
นี่แมชชีนท่าต่อสู้
โอเค ลักษณะนี้ทิ้งชัวร์
ผมผมอยากได้ของทิ้งเนี่ยมันไม่มีอ่ะ
ได้เลย
อันนี้ขึ้นมาก่อน
ได้เลยครับ
แหม
เออ
ก็ต้องเล่นตัวนี้เหรอเออตัวนี้แหละมั้งตอนแรกผมจะตีนกไงแต่ว่าถ้าตีนกมันมันโดน
โอ้ยจิตใจ ห้าวหาญเหลือเกิน
<laughs> มีอันนี้ไง
ก็ได้ก็ได้
แต่ผมตีนกไม่ได้ตีนกผมตายเองเพราะอันนี้มันจะยังอยู่แล้วก็แม็กเบลเปี้ยงตายเลยต้องตีตัวนี้เพราะตัวนั้นยังขาดที่เยอะ
เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ติดพลังงานจากมือ
ครับ
ตัวนี้แหละผม play safe
ได้เลย
เฮ้ยอ๋อไม่อ๋อยังไม่ใช่ support
ไม่ใช่ตีพลังงานจากมือยังไม่ใช่ support ใช่
ใช่อ่าผมใช้เลยก็ได้ครับนันจโมครับ
ครับ โอเคเอาเอา เอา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 เก็บเก็บถ้วยเก็บทุกอย่างเลย มีทั้งกู้คืนมีทั้งอะไรโอ้โห
อ่าผมจั่วห้าใบ
ตัวสี่ใบตามไพ่ที่เหลืออยู่
ไม่รู้หรอกข้างหลังเป็นอะไรบ้างแต่ว่าอันนี้น่าจะปลอดไม่
โอ้โหเรียกได้ว่าจ่อย
ปอฟฟี่มิตรภาพครับนี่แหละ เดี๋ยวมันระเบิดผม <laughs> ตังเยอะๆ ตัดเลยครับ
ต้องเก็บต้องเก็บกลับก่อนด้วยสภาพเนี้ย
แล้วก็ นี่เลยดึงดูดลูกค้า
ได้เลย
ปึ๊บเปิดหกใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก รวด อ่าได้ paper หนึ่งใบแต่ว่าใช้ไม่ได้แล้วใช้นั่นจะโมไปแล้ว
โอเค โอเค ดึงดูดไว้ก่อน
ใช่ดึงดูดไว้ก่อน จากนั้นผมใช้ความสามารถเลยครับ Electric Dynamo
ครับ ได้ครับ
เออพลังงานมันน้อยจริงนะยากเย็นเหลือเกินอ่ะติดตัวนี้
<laughs> อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยมองมองเป็นผมทำไม นี่จะนอนบูบหรือเปล่า
ไม่บูไม่บู หนีฟรีครับด้วยลูกโป่งค่าหนีลบสองเอา
ได้เลย
เมกาไคริวขึ้นไป
รับทราบ
ทีนี้ผมแบบกดปุ๊บกดสกายแครี่กระโดดปึ๊บปุ๊บหนีปุ๊บเพียด่าตายผมบอกเลย จะใส่ insert อะไรเยอะแยะขนาดนั้นหนีนี่แหละง่ายสุด
โอเค
ผมโจมตีเลยครับดากอนกลาย
ครับ
หนึ่งฟ้าเออหนึ่งน้ำสองไฟฟ้าครับ
ครับ
สามร้อยสามสิบ damage
สามร้อยสามสิบ damage โอ้โห สามร้อยสามสิบ damage พอดีคำเลย
ทิ้งพลังงานสองลูกทิ้งไฟฟ้าสองลูกไปเลย
ได้เลย วับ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 หมดสภาพจ้า
โอเคครับ
เฮ้ย
เด็กการ์ดสองใบ
พี่นุ๊กเอา พี เจ เอส ex ขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
ครับ โอ้ผมเจอแล้วพลังงานที่ผมตามหานะ
เอาเธอจั่วนะ
เต็มไพ่เลย <laughs> ช่วยด้วย
ขั้นเบ็ดชั้นยอด
ครับ
เก็บ ซามาโยรุฮิโตะคาเงะอ๋อลิซาโดะด้วย
ครับ
เพราะว่าลิซาโดะอีกตัวหนึ่งอยู่นี่
<laughs>
เก็บไว้ด้วยวับ เผื่อมีโอ้ยอะไร
พี่พี่พี่อยากเก็บเบ็ดเข้าไปด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อโทษครับ
อ่านิดเดียวนิดเดียวไม่ได้ผมบอกเลย
แหม
เล่นกับคนอื่นมั่นใจผมไม่โกง กลับกันเองเนี่ยโกงง่ายสุดละ <laughs>
เออมันไม่ได้ตั้งใจนะนะ
ผมบอกเลยถ้าเล่นกับคนอื่นอ่ะเป็นทุกคนครับพวกผม ไม่โกงแน่นอนแต่ถ้าเล่นกันเองอ่ะโดน
บางทีไม่ได้ตั้งใจอ่ะโอ้ยิ่งมีชนักติดหลังอยู่ขอโทษนะ เออบอพี่มิตรภาพครับ
<laughs> ครับ
เรือโปเกมอนเอ็นพีไม่เกินเจ็ดสิบสองตัวเออ กลับมากลับมาเด็กๆสองตัวเลยไหมชึบชึบจริงๆมันก็ได้นะ ถ้าเกิดคนเราไม่ตายมันก็ต้องมีวันพรุ่งนี้แต่ถ้าคนเราตายเราจะได้มีแผนสำรอง ไม่หนูว่ามันช่องมันจะเต็มอ่ะ
พี่จะตั้งอะไรอีกตัว <laughs> ทำไมใช้คำว่าช่องมันจะเต็ม
มันต้องจ่วยได้เยอะๆดิ
อ๋อ อ๋อต้องมีทั้งนกนกเต้นรำและนกจั่ว่จั่ว
ใช ใช่
อ่า
เก้าสี่สามสิบหกอยู่แล้วก็อ่ะ ไปปุ๊บมักเกิดเลยครับเลือกตัวเดียวเลือกตัวเฮตัวเดียวเอพีไม่เกินเจ็ดสิบ
ครับ โอเคครับ
ปึ๊บ
แล้วก็มาร์คเสิร์ชเนาะอ่ามาร์คเสิร์ชเดี๋ยว
ใช่ครับ ก็ถ้าถ้าไม่ออกก็ก่อยๆไปพลังงานต้องอยู่ในนี้ครับต้องอยู่นี้เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้นิ่งๆเลยในนั้นอะวานิทานของลิเลียใช้เลยไปนะใช่ต้องใช้เลย
<laughs>
ไม่เหลืออะไรแล้วคือมือพี่นุกอะก่อนหน้านี้มันมีทุกอย่างเลยนะมันมีคิจิคิกิสึมีโอโดริโดรินะ <laughs> มีกู้คืนพิเศษมีทุกอย่างเลยคือมันถูกรีหายไปหมดเลยพี่นุกเลยต้องทำแบบเนี้ย เฮ้ย turn มันจะหายไปนะ จัวไงหกใบเพราะเอ้ยป๊อปปี้มิตรภาพเรียกโอโดริโดริได้ไหม บ้าจริงทีนี้แหละงานหยาบ
ไม่ต้องห่วงผมตีดอนตัวนั้นไม่ตายแน่ๆ
ก็จริง
เพราะผมได้แค่สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบแต่ว่านกของผมอะสิ นกของผม
<laughs> แม่อุตส่าห์เบี่ยงเบนความสนใจ
นกของผม แล้วความมันตลกคืออีกใบมันติดไพ่ด้วย <laughs> รู้รู้อยู่แก่ใจอ่ะคือมันรู้อยู่แก่ใจว่าติดไพ่ อะ ลง <laughs> สุดท้ายก็เป็นเขาคนเดิม ติดพลังงานจากมือได้
ครับ
แล้วก็รีทีทครับที่ตกครั้งนี้ ผ่าน
อ้าวพอได้ผมจั่ว
จ่อยจ่อย โอ้ยโดนดินาโมอ่ะจ่อยเลย
ผมติดพลังงานจากมือให้เฮ้ยเราเล่นท่าเท่ไหม
ทำอะไรอ่ะนกตายเหรอขอร้องกันเหรอเตือนตัวได้ไหม มันหาไม่ได้แล้ว
ปึ๊บปึ๊บตัวนั้นมันเลือดเท่าไหร่นะครับ
เลือดตัวไหนครับ
สามหกอะ
ตัวที่สามหกเฮ้ยตายเหรอ
สาม ไม่ถึงไม่ถึงยังไงผมยังไงไม่ถึงไม่ถึงผมตีไม่ถึงแน่ๆแต่ผมกำลังดูอยู่ว่า
โอ้ตาย ตกใจ คนลุกสู้เลย
เอ้าผมกดความสามารถก่อนเดี๋ยววันนี้จะไม่ได้ใช้ใช้ความสามารถเลยครับสกายแครี่ครับ
ครับ
เชิญละครั้งสลับสับเปลี่ยนโปเกมอนนั่นแหละ
แหม เนี่ยหา support นิสัยไม่ดี
ดึงดูดลูกค้าสองสามสี่ห้าหก
เออเก่งเนาะเหมือนได้โปเกเกตดู
อุ้ย มันบังเอิญเปิดเจอพอดีเลย
โอ้ตายแล้วนกตายแล้วนกตายแล้วครับ
ใส่หน่อยครับ
ได้เลยครับ
จากนั้นผมใช้ความสามารถเลยครับ
ครับ
Electric Dynamo สองตัว
ได้เลย
ไม่เอาแล้วตัวเลือดเก็บเอาตัวเลือดเต็ม
โอ้
เพราะผมมีจี้น้ำบนมือยังไงล่ะ
ก็ก็ได้นะ
ติดพลังงานอ่าใช้ทั้งหมดเลยครับคำสั่งของบอสครับ
ได้เลย เออ
เอาเอาอันเนี้ย
พีเจียดขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
อันนี้ turn ที่แล้วเราหนีไปแล้ว turn นี้ใช้ความสามารถสกายแครี่อีกตัว กระโดดขึ้น
turn ที่แล้วใช้คำว่า turn ที่แล้ว
อ่าอันนี้เป็นกดสลับนะฮะเรายังไม่หนีนะยังเหลือโควต้าหนีได้อีกทีหนึ่งนะ
ใช่
ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกัน เพื่อให้พี่เพื่อให้พี่เอสด่า
โอ้ my god โอ้ my god
จากนั้นผมโจมตีนะครับ Dragon Glide อีกสามร้อยสามสิบ damage เท่านั้นเอง
สามร้อยสามสิบ damage เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
หมดสภาพครับ
ทิ้งพลังงานสองลูก
แย่แล้วมันก็ได้อยู่หรอกด้วย Jet Energy นะสลับตัวแต่ว่า เมกาลิซอน ex ขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
ครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับ
ว้าว จั่วได้โอโดริโดริ ex โอ้ยไม่ใช่กู้คืนพลังงานพิเศษยังไม่ได้ใช้เลย ทิ้งการ์ดสองใบนี่ที่บอกแล้วคีวิดเดย์ เรื่องของเรื่องคือ มันยังขาดอีกใบหนึ่งนะ ไม่งั้นลิซาดอนก็ต้องถอดจี้ตัวเองอยู่ดีอ่ะ อ่ะไป ความสามารถครับผมโอโดริโดริ เอ็กไซเทอร์โบใช้กี่ครั้งก็ได้ไม่ต้องวางติดพลังงานไฟให้กับโปเกมอนไฟ ไฟเรา
ใช่ครับแต่ต้องมีเมกาไฟบนสนาม
บน bench ใช่ถ้าเดี๋ยวนะเอาใหม่ถ้าบนฝ่ายเรามีโปเกมอนวิวัฒนาการเมกา ex ประเภทไฟ ใช้กี่ครั้งก็ได้ใน turn ฝ่ายเราเลือกพลังงานไฟ เลือกพลังงานพื้นฐานไฟหนึ่งใบจากบนมือติดที่โปเกมอน
ไฟ
ไฟบน bench อ๋อโอ้
บนเบนโอเค
condition เยอะไปหมด
เยอะไปหมด
แต่ว่าภาพนี้แหละ
ใช่ใช่
นั่นจมูก โอ้เย่ เฮ้ย สู้กับคนตัวใหญ่หน่อย
แย่ละเหลือหนึ่งทุกคน
จั่วสี่ ฟับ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 นี่เก่งซะด้วย ติดเลย
<laughs>
นี่แน่ติดจี้จากมือแปลว่าเทิร์นหน้า
แย่แล้วทุกคน
ยังไงก็ยังอยู่ ตี เฮ้ยเดี๋ยวนะเก้าสี่สามสิบหก
ต้องถอดห้าใบ
เกือบเลย ห้างในเมือง
อะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เข็มขัดแม็กซิมัม เออทิ้งสี่ใบนี
เก้าสี่สามสิบหก
่ เก้าสี่สามสิบหกบวกอีกห้าสิบครับสี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยสิบ
damage นี่แน่
โอ้ย
ให้มันรู้ซะบ้างเมกาลิซาดอนอะ
เมกาไคริวหมดสภาพ
เก่งนะเฟ้ย
โอ้โหนี่เราตีกันตุ้มตามตุ้มตาม
ในการรางวัลสามใบครับ
เอาวันนี้ขึ้นไป เอาละครับทุกคน
เจอแล้วปะโปะ มันตายไปแล้ว
เอาละครับทุกคนมือไม่แก้ผมชนะได้แต่มือนี้ไม่รู้ผมเข้า turn จั่ว
ตอนเนี้ยความรู้สึกคืออยากสับกองก่อน
อุ้ยผมจั่วโกงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
ผมจั่วไปหามยามราตรีครับเก็บคิจิคิกิสึขึ้นมา
โอ้ สามบอลจุกยัดใต้กองนะ
ผมอยากสับกองไหมนะ
อยากสับกองสิ
ผมสับกองก็ได้ห้างในเมืองขอขออนุญาตดู
อุ้ย
โอ้โหทำไมสับได้แล้วเนี่ย
จริงเหรอ
จริงแต่ว่าเสิร์ฟมาก่อน
เออ
อันนี้ผมเนี่ย
ได้อะไรได้บอสเหรอ
ได้เปเปอร์
ได้เปเปอร์เปเปอร์ได้อะไร
เปเปอร์ได้เออได้แหละวะ
ไม่ได้ดีหว่า
เออ เออไม่ได้นี่หว่า
ขี้คุยใช่ไหม ก็เห็นอยู่โชว์บอสดุกดาจะโบยัดใต้กอง
เออไม่ได้นี่หว่า
โอ้ยแล้วก็เก้าใบอ่ะ
หกเจ็ดแปดเก้ามันต้องได้นะ
เก้า เก้าเก้าใบคือจั่วสามอ่าจะขุดลงไปก่อนสามใบโดยไม่สับแล้วค่อยเปิดหก
ใช่ ใช่ ความสามารถพลิกวิกฤตอันเนี้ยพลิกวิกฤตจริงๆละ จั่วสามใบครับถ้า turn ที่แล้วของฝ่ายตรงข้ามเรามีโปเกมอนหมดสภาพ
นกพวกเรานี่ เอ็ม วี พี เนาะ
แย่ละ
ยังไม่เจอ
ขนลุก
ไปกันต่อ
ดึงดูดลูกค้าครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สาธุขอร้อง
สาธุเลยแหละ
ผมนึกออกแล้ว
ยังเป็น member อยู่
ผมใช้เปเปอร์เลยครับ
ได้ครับ
การ์ด support เลยครับ
ครับ
หา item กับ item ติด
ได้เลย ทำอะไรอ่ะ
Hyper Ball
ไอ้บอล
กับ machine ท่าต่อสู้ Evolution ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้ Hyper Ball เลยครับ
ครับ
ทิ้งพลังงาน
อ่าฮะ
หาโปเกมอนหนึ่งตัวขึ้นมือ
ครับ
เมกาชิบิลูดอน
ฮะ เดี๋ยวผมติดชาเหรอ
ผม ความสามารถครับ Electric Dynamo สองตัว อ่าแปะพลังงานแปะพลังงานให้ชิบิบิว
เหรอ อ่าฮะ
แล้วผมก็วิวัฒนาการเมกาชิบิบิวเป็นเมไอชิบิบิวเป็นเมกาชิบิลูดอนครับ
อ่า
หนีฟรี
อ่า
ผมโจมตีท่าแรกกระสุนระเบิดสองพลังงานไฟฟ้าครับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามสองตัวโดนตัวละหกสิบนี่เนี่ย เห็นไหมบนเบนซ์ไม่เอาจุดอ่อนต้านทานไปคิดนะอ่ะอันนี้หกสิบอีกตัวก็ได้อ่ะข้างหน้าก็ได้ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่งแล้วกันนี่นี่หกสิบ
คือมันนันจะโมไปแล้วไง
ใช่
มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ โอ้
เย้ไปสุดท้าย
เหลือจะเชื่อโยมาโล
ผมผมรู้อยู่พี่นุกโตหนีหรือเปล่า
มันโตไม่ได้อ่ะมือมันเป็นมือมือก่อนสามไพ่เป็นงี้เอ้ยไม่มือก่อนสามไพ่เป็นงี้
ใช่ใช่ เข้าใจครับ อ่า
อ่านาจะโมมาแล้วมันได้อันนี้
เข้าใจครับ
จบเลย
เฮ้ยโอ้ยสูสีมาก
โยนตัวสุดท้าย ขอบคุณมากนะถ้านายอยู่ตรงนี้แล้วก็ฉันมีลูกอมอยู่ในมืออยู่แล้วนะเฮ้ยถ้าเกิดหยิบไพ่โดนมันก็อย่างนี้เลยนะโอ้ยใจร้ายมากเลยอ่ะ
ใช่ โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดู decklist กัน
ไป
สนุกมากสนุกมาก สูสีสุดๆเอาละครับนี่ก็เป็น decklist ของเมกาไคริว
อ่ะฮะ
ที่เล่นกับ engine ของชิบิบิว
โอ้มันเรียกได้ว่าจริงๆอ่ะตัว
อ่า
ฮาคุริวอ่ะมันสามารถเรียกโปเกมอนมาได้เรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
มันมีวิวัฒนาการได้มันก็จะทำให้ไอ้เต้าชีบีบิวอ่ะมันวิวัฒนาการขึ้นมาง่ายขึ้น
ใช่
ใช่ก็โตโตโตแล้วก็ชาร์จี้สลับสลับตีตี
ใช่แล้วก็จริงๆอ่ะ
อืม
deck เขาไม่ได้ใช้พลังงานเยอะเลยพี่นุเขาขอแค่ไฟฟ้าสองลูก
ครับ ในกองทิ้ง
ใช่เพราะว่าเพราะว่าพอเขาตีถ้าตีทีแรกได้อ่ะเขาจะถอดที่เหลือเขาก็จะวนละ
<laughs> ครับ อ่า
อ่ามันก็เลยกลายว่ามันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้พลังงานเยอะขนาดนั้นขอแค่มีนิดเดียวก็พอ
อืม
ใช่ครับ engine ก็จะเป็นเมกาไคริวเป็นหลักไปครับแล้วก็เพราะว่าเขาเป็นตัวตีหลักเป็นตัวตั้งบอร์ดด้วยเขาบอกเขาเป็นตัวตั้งบอร์ดจริงๆเพราะเขา
ครับ ครับ
search ได้อย่างที่พี่นุ๊กบอกเลย
อืม
แล้วก็ engine ติดพลังงานเป็นเจ้าชีบิบิวนี่แหละ
ครับ
ด้วยความที่ว่าเขาใช้น้ำกับไฟฟ้าอ่าแล้วเขาใช้น้ำแค่หนึ่งไฟฟ้าสองมันก็เลยเข้ากันไปหมด
นะก็คือแค่ติดพลังงานน้ำจากมือแล้วที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของ ซี พี ยู ในการชาร์จพลังงาน
ใช่ครับทีนี้ชิบิบิวเนี่ยความเก่งของเจ้าเนี่ยเราเห็นแล้วใน Black and White เขามาตอน
ครับ
Black and White ถูกไหม
ใช่
และชุดนี้เขาได้เจ้าเมกาชิบิลูดอนเสริมมานั่นหมายความว่าเขามีตัวเขาเองอ่ะเป็นตัวตีได้
ใช่ ใช่มันกลายเป็นว่าสามร้อยสามสิบเนี่ยมันน็อกสองไพ่ใช่ไหมครับตีใหญ่ได้น็อกสามไพ่ก็จริงเออมันจะเหลือไอ้ไพ่สุดท้ายเนี่ยเก็บยากเนี่ยเจอหกสิบหกสิบ
ใช่ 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 ใช่
เบอร์เวอร์ไปไม่ได้ระวังอย่างพี่นุกเมื่อกี้
ใช่ ใช่เพราะยังไงพวกนี้มันเป็นตัวติดจี้ที่เราตั้ง on board ไว้อยู่แล้วไงมันก็เลยมีเนี้ยโผล่มาปิดได้
ใช่ครับ
หรือมายื้อได้ก็ได้ในช็อตที่แย่ที่สุดเอาไปตีติชา
ใช่ไปตีติดชาแล้วกลายเป็นว่าเจ้ามันตีติดชาหนีสองก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ก็เจ้าไคริวอ่ะก็สามารถผลักตัวเองขึ้นไปได้อยู่ดี
ใช่ ใช่ครับ
อืมเก่งมาก
อ่าแล้วก็มี engine เสริมเป็นเจ้าชาลีทัสึกับคิจิสึอันนี้คือหลักๆแหละสามัญมีอีกตัวนึงที่เพิ่มเข้ามาครับก็คือเล็กฟอร์ซ่าตัวนี้เขามีท่าโจมตีชื่อ
ครับ น่ะ
Assault Break หนึ่งไฟฟ้าหนึ่งใสยี่สิบถ้าเกิดเขากระโดดขึ้นไปเดี๋ยวเป็นบวกเก้าสิบ
ครับ อ่ามันกลายเป็นว่าเจ้าให้ให้ไคริวขึ้นไปก็ได้หรือว่าจะเป็นทาริสื่อหนีลงมาก็ได้
ใช่
แล้วตัวเขาใช้สองพลังงานมันเป็นหนึ่งหนึ่งจากมือหนึ่งจากหลุมก็ได้
ใช่แล้วตีได้ร้อยสิบเขาเอาไปแลกตัวเล็กได้
ใช่ตัดได้เลยนะ
อ่าแล้วเขาเป็นไพ่เดียวเหมือนกันอ่า
แต่ครับแต่จริงๆที่พี่นุ๊กเห็นว่าเก่งตัวหนึ่งคือชาริทัตสึ มันกลายเป็นว่า turn เราอ่ะแทบจะการันตีว่าเรามี support เล่นเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าเราจะเอาเอาเอาไคริวผลักขึ้นไป
ใช่ใช่
แล้วก็ใช้สื่อหนีลงมาผลักขึ้นไปหนีลงมาอยู่แค่เนี้ย
ใช่ใช่
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนมันยากเมื่อก่อนมันจังหวะใช้มันน้อยอ่าตอนนี้มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
support ก็สามัญเลยเปเปอร์วิจัยนันจโมคำสั่งบอสลิเลียเนี่ยทั่วไปเลยเปเปอร์เยอะสุดเพราะเราต้องเอามา
ครับ
search item นี่แหละ
ครับ
item ติดเนี่ยพวกเอ่อ item search จะน้อยเพราะว่าเรามีพีเชคแครี่
ครับ
เราก็เลยมี Hyper Ball เยอะสุดแทนครับวอฟฟินกันนะเดสบอลไว้แค่อย่างละใบก็พอ
โอ้โห ครับ
อ่าที่ item ติดก็จะมี Evolution เพราะว่า deck เราต้องตีโวนี่แหละ
ครับ อืม
ลูกโป่งถึงจะบอกว่าไคริวมันสลับได้แต่เชื่อผมนะครับยังไงลูกโป่งก็ยังได้ใช้อยู่ดี
ใช่ครับผม ถ้าเกิดคิจิคิกิสึหรือชาลีทสึขึ้นไปในเวลาที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยยังเอาเขาหนีลงมาได้
ใช่ครับ ใช่หรือแย่สุดๆเลยคือชิบิบิวเพราะเขาหนีสอง
อ่าเข้าใจได้
ลูกโป่งยังไงก็จำเป็นที่สุด
ครับ
อ่ามีภาชนะพื้นพีช่วยหาพลังงานครับแล้วก็ deck เราไม่รู้จะใส่ stadium เลยครับ deck เราไม่อยากโดนวางหลังเพราะเลือดน้อยไม่อยากโดนระเบิดไม่อยากโดนลิงเย้โยกมา
ครับ อ่า
Battle Colosseum ก็เลยเป็นคำตอบที่สุดละ
อืม
เพราะ deck เราข้างหลังเลือดน้อยมาก
ครับ ใช่ครับมันแค่เก้าสิบเองอะ
ใช่ ใช่ครับ
มันโดนระเบิด โดนหยอดได้
ใช่แล้วที่เหลือก็เป็นเทคการ์ดแหละ Counter Catcher เปลูกอม
ครับ
คันเบ็ดอันนี้ที่ปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่ความชอบ
ครับผม
พลังงานก็จะเป็นเจ็ดไฟฟ้าสามน้ำอ่าเพราะว่า
อ่าครับผม
น้ำเราใช้แค่ลูกเดียว
ใช่ครับ ก็สุดท้ายแล้วก็คือใช้ภาชนะผืนบัตเตอร์พีหนึ่งแล้วก็จั่วอะไรสักอย่างขึ้นมาอีกอันหนึ่งไว้เล่นแค่นั้นเลย
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็เป็น
ครับ
deck ใหม่เอี่ยมเลยครับจากชุด Mega Dream ex อันนี้บอกว่าใหม่จริงๆเพราะเมกาดรีมเนี่ยไอ้เจ้าเมกาไคริวเนี่ยเพิ่งมา
ใช่ ใช่
บวกกับชิบิรูดอนที่ช่วยเสริมให้ชิบิบิวอ่ะจากที่มันจะเป็นตัวธรรมดาขึ้นไปตีเองได้
ครับ ใช่แล้ว
อ่าก็ใครที่ชื่นชอบมังกรหรือชื่นชอบน้องไคริวร่างเมกาเนี่ยน่ารักมากนะถ้าถาม
ครับผม ครับ
ตอนเขาเปิดตัวมาตอนแรกหลายคนมองว่าดีไซน์ตลกแต่พอเจอที่เหลือไอ้นี่น่ารักที่สุดละ
อ่า ใช่ น่ารัก น่ารักมาก
<laughs> ไอ้นี่
ถ้าเทียบกับอุซึบอสบ้าง
อะไรมัน
เมกาสตาร์มีบ้างไอ้นั่นก็ปั่นเกิน
อะไร จริง
เออ
ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่มาใหม่ครับแล้วก็พี่เป็นว่าทำได้อีกยาวเลยเพราะว่า
ครับ
เรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวมันใกล้ rotation ละ
ใช่
แต่ว่า deck เนี้ยมันมีของใหม่ๆถึงอนาคตเปเปอร์หายไปอ่ะพี่เป็นว่าเราได้ของเล่นใหม่อยู่ชัวร์อยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป
ใช่ครับผม
adapt กันตอนนั้นก็ได้
ใช่ครับผม
พอที่เหลือมันอยู่ครบเลย
ใช่ มันจะเข้าสู่ยุคของเมกา
เมกาโดยสมบูรณ์เลย
สามไพ เอช พี สามร้อยห้าสิบบวก
ใช่
ชกกันแบบอ้ายตัวใหญ่
ชกกันมันมันเมื่อกี้เล่นกันโหตีกันดุเดือดมากนะถ้าถามถ้าถาม
ใช่พี่นุกซัดไป สี่ร้อยสิบ damage อะ
ใช่มันมากเกมเมื่อกี้สูสีสุดที่วัดกันช็อตสุดท้ายก็คือถ้าพี่ปิ้นจบไม่ได้พี่ก็แพ้เลยแค่นั้นเองมันนิดเดียวเลย
ใช่ครับ ใช่
มันเท่ากันเลยอ่า
ใช่แล้วครับ
ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป battle ของโปเกมอนในวันนี้นะครับ
ครับผมสำหรับชุดเมกาดีนะครับผมวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับผมก็สามารถหาได้ตามร้านการ์ดชั้นนำนะครับผม CaptainCards ก็มีนะจ๊ะ มี promo ด้วย แจกจนกว่า
ใช่
promo จะหมดไปเลย
ใช่แล้ว
ครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้กับ CaptainCards ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมมาหัดเล่นการ์ดกันนะ
ครับ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า